สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะอีกหนึ่งชุดสวยๆนะคะ กับท่านรองอาริยาค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอโพชัยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สั่งตัดอีกหนึ่งชุดวันนี้นะคะ สั่งตัดเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ ลายสาเกตสีแดงเลือดหมูสีแดงเลือดนกค่ะ เรียกว่าสีแดงเลือดนกคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดนี้ครบเซตเลย ชุดนี้ครบเซตเลยค่ะ มีเสื้อมีผ้าถุงแล้วก็สไบด้วยวันนี้จัดโปรสุดพิเศษค่ะ 2,500 บาท 2,500 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเทศกาลงานเกษียณนะคะ รวมไปถึงนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลบุญกฐินงานแต่งนะ งานบวชงานขึ้นบ้านใหม่วันนี้เราจัดโปรสุดพิเศษให้เลยค่ะ จัดโปรโมชั่นนะคะถึงวันที่นะคะ 30 กันยายนนี้นะที่นะคะชุดไทยนะคะที่ทางร้านของเรารับตัดนะคะ จัดโปรสุดพิเศษ 2,500 บาท 2,500 บาท แต่เขาต้องขอบอกก่อนว่านะคะ หมดโปรโมชั่นนะคะวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาด่วนๆได้เลยคุณลูกค้าจ๋าอยากตัดผ้าถุงอยากตัดเสื้อช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นลดพิเศษให้คุณลูกค้านะคะ ได้มีชุดสวยๆนะคะ ไว้สวมใส่ในช่วงเทศกาลนะ คุณลูกค้าขาช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเข้าพรรษาเนาะคุณลูกค้าก็ได้เข้าวัดทำบุญใช่ไหมแล้วก็รวมไปถึงนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาด้วยเนาะก็จะมีบุญกฐินใช่ไหมคะจะมีบุญกฐินนะคะ งานบวชงานแต่งเยอะเลยเนาะคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ อยากตัดชุดนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้ค่ะ จัดโปรสุดพิเศษให้เลยคุณลูกค้าขา 2,500 บาทเท่านั้น 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สไบก็สวยเห็นไหมเป็นสไบสำเร็จรูป เป็นสไบสำเร็จรูปใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าจ๋าใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะวันนี้นะคะ เสื้อที่คุณลูกค้านะคะ เลือกตัดจะเป็นทรงคอสี่เหลี่ยม กระดุมห่วงค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นแขน3ส่วนนะ แล้วก็สำหรับผ้าถุงตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้าสั่งตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิด คุณลูกค้าสั่งตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จเป็นผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ สีแดงเลือดนก สีแดงเลือดนกสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันสวยเนาะแต่เฉพาะเสื้อเหรอ 1,390 ค่ะ ถ้าเป็นผ้าถุงรุ่นนี้นะ 1,600 บาทนะคุณลูกค้าคะแล้วที่สำคัญนะสไบสำเร็จรูปสวยๆแบบนี้ 390 บาท คุณลูกค้าคะแต่วันนี้เราจัดโปรสุดพิเศษค่ะ ทั้งชุดทั้งเซตนี้เลย เสื้อผ้าถุงแล้วก็สไบด้วย ราคาจัดโปรสุดพิเศษเพียง 2,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 อยากดูอยากชมนะคะว่าลายแพรวานะคะ ว่าลายแพรวาลายสาเกตนะคุณลูกค้าคะแล้วก็ที่คุณ